ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือรายการทีเด็ดลูกหนี้ พบหน้าพวกเราเมื่อไหร่หนี้คุณจะไม่มีต่อไป
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าอะไรตอนนี้คุณกลายเป็นศูนย์ แน่นอนครับช่วงนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงแห่งความสุข
ค่ะ แน่นอนเป็นวันนี้เป็นวันคริสต์มาสเออ
อ่ะ มันคือวันอะไรนะ
มันคือวันเกิดพี่เป๊ด้วยค่ะทุกคน
อ่า นะ
Happy birthday พี่เป๊ด้วยนะคะ
thank you <laughs> นะครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าคือถ้าเกิดว่าวันนี้หนูได้แนะนำคุณอาพิษณุ
ครับ อ่า
หนูจะมีคำคม
ว่า
คริสต์มาสแล้วเมื่อไหร่จะมาคิดเราสักทีอะ
ไอ้หมู ไอ้หมู
<laughs> ได้ไหม
ให้พี่พูดแทนก็ได้
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ จริงครับวันนี้เราจะรวบรวมความสนุกความสุขของลูกหนี้มาให้ชมกันครับ
เออ ค่ะ แต่บางทีหนูก็สงสัย
อ่า
ว่าเอ้ยคนเป็นหนี้เนี่ยเขา มีความสุขได้ยังไงอ่ะมันเป็นหนี้อ่ะ
อ่า พี่เองก็ไม่แน่ใจว่าเออเขาเป็นหนี้แล้วจะสนุกยังไงจะหาความสุขได้ยังไงแต่กลุ่มนี้เขาบอกว่าชีวิตนี่คือความสนุก
ค่ะ
ฮะนี่เนี่ยเป็นเพียงทุกข์ใช้ชีวิตให้มันผ่านไปผ่านไปแล้วกัน
โอ
เออ้
เก่งมากเลย
คุณอยู่ที่ความคิดเขา
ถ้าอย่างนั้น
ไปไหน
ไปตั้งใจดูสิคะ
คุณหมวยจากนนทบุรี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญตรงนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เธอคนนี้ ใช้ชีวิตผ่านร้อน ผ่านหนาว
อืม
มากกว่าเจ็ดสิบปีแล้ว
โอ้อายุเจ็ดสิบอืม
ทำงานตั้งแต่เด็ก ตอนเล็กๆไม่ได้เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องขัดรองเท้าแฮ่แฮ่แฮ่ มันมาให้ร้องเพลงได้ยังไงวะ งงจริงๆเออ
ไม่เรียนหนังสือเออมันมีเพลงอันนี้นะ เล็กๆไม่เรียนหนังสือ
เออ
นั่งนั่งเกียรติระดับ
เออ
เออมันมี
ต้องคอยช่วยดูแลพ่อแม่และน้องๆ
อ๋อ โอ้นั่งสาร
พอมาใช้ชีวิตด้วยตัวเอง
อ๋อ
ก็ล้มละเนระนาด
เอาล้มลุกคลุกคลาน
แถมยังต้องติดคุก
โอ้
แต่วันนี้
แหกคุก
รอดมาได้
โอ้
<laughs> ไม่ใช่
รอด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 
แล้วมายืนอยู่ตรงนี้
อ่า
เรื่องราวที่ผ่านมาเป็นไง ไปชม
ไปดู
ตรงนี้ค่
โอ้ย
แหกคุกซะเลย
แหกคุกมาเลยจับเหล็กดัดออกมาเลย
นี่ฉันไม่ค่อยมีนะนี่ฉันมีไม่กี่ตังค์จริงๆนี่ฉันมีแค่ห้าหกร้อยคิดว่าก็อยากได้เงินมั่งค่ะคุณคุณไปดูบ้านที่ที่มันจะผลุลงไปแล้วคุณปลวกมันกินถ้าปลวกมันไม่กินข้างล่างเมื่อไหร่ฉันก็อยากได้เงินก้อนเนี่ยใจอยากจะได้เงินมาซ่อมบ้านสักน้อยหนึ่ง
นี่คือป้าหมวยที่อยากออกรายการ เพราะต้องการเงินไปซ่อมบ้าน
อืม
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฝันใจทรัพย์มากค่ะแล้วก็อายุเจ็ดสิบสามค่ะ และแบบว่าอาชีพก็คือเก็บขยะขายค่ะคนอยุธยาค่ะหัวเวียงบ้านแพน นะแล้วก็แบบว่าพ่อแม่แบบแม่เขาบอกเขาถูกโกงที่นาเขาก็เลย พาหอบกันมากรุงเทพมาอยู่บางซื่อเนี่ย ก็ค้าขายเนี่ยค่ะเล็กๆน้อยๆที่แรกก็หาบ หาบแล้วพอนานๆก็ตั้งร้านเล็กๆขายพวกกะปิน้ำปลา กับข้งกับข้าวอะไรเนี่ยขายหมดเตี่ยฉันนะไม่รู้เขาเป็นอะไร ไม่ต้องเรียนหรอกลูกผู้หญิงก็บอกก็อยู่ช่วยค้าขายไปอะไรไปอย่างเงี้ยแล้วบอกไม่ต้องไปเรียนหรอกบอกเรียนแล้วเดี๋ยวก็มีผัวเขาว่าเตี่ยฉันนะเขาบอกว่าที่นี่บางซื่อเขาไล่ที่ ไล่ที่ก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่ตอนนั้นซื้อวาแค่หกร้อยเองที่เนี่ยนะนานมากๆแล้วที่อยู่นี่แต่ฉันไปอยู่กับแฟนที่นู่นแปดริ้ว
แล้วมาเจอแฟนได้ยังไงครับ
สถาบันมะเร็งแบบทำเขาก็เป็นพวกพวกที่ดูแลอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็เป็นแม่บ้าน ก็เลยเจอกันก็เลยชอบคอกันเขาก็บอกเขาพอจะมีที่นิดหน่อยอยู่ที่แปดริ้วก็เลยไปกันค่ะไปแล้วต่อไปก็มีลูกสองคน ลูกสองคนไม่ช้าเท่าไหร่เขาก็เสียค่ะเพราะเขาเขากินเหล้า ฉันก็เลี้ยงแบบเลี้ยงอยู่กับอาเขาอะไอ้แบบกับน้องสาวเขาค่ะก็เลี้ยงลูกมาเรื่อยๆน่ะเลี้ยงมาเลี้ยงมานี่อาเขาก็เห็นว่าเราไม่ได้เรื่องอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่คล้ายๆเขาไม่ค่อยชอบคอเราพูดง่ายๆเขาไม่ค่อยชอบเราพอลูกโตหน่อยก็เลยตัดใจก็มาที่กรุงเทพเนี่ยมากลับมาที่แม่ก็ถึงจะมามีแฟนใหม่แฟนใหม่นี่เขาคนเก่าแบบว่าคนที่เขาเขาเขาเคยอยู่กันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะอยู่จากบางซื่อโตกันมาด้วยกันเลยแต่เขาก็เมียตายเราก็เออพอดี ผัวก็ตายก็เลยเออ เขาก็ไปขับรถทุกวันนะโดยมากตีสี่เขาออกแล้วขับรถเราก็อยู่บ้านซักผ้าซักผ่อนอะไรเงี้ยดูแลเราก็ไม่รู้ไหนแม้จะเป็นอย่างนี้ไอ้ความโง่ของเราด้วยเราก็ไม่รู้
รู้เรื่องอะไรเหรอครับป้าหมวย
แต่ว่าเขาขายยาบ้าฉันน่ะไม่รู้หรอกว่าอยู่บ้านเพราะไม่รู้ พอเสร็จแล้วตำรวจเขาไล่มาเขาจับมาเขามาที่บ้านเขาก็เจอฉันพอเจอฉันแล้วก็ก็เลยเอาฉันไปเขาบอกว่าแบบว่าเหมือนกับผัวเมียกันนะต้องรู้ฉันบอกฉันไม่รู้เรื่องเขาบอกไม่จริงหรอกอะไรเงี้ยก็เลยพาฉันไปด้วยฉันก็เลยโดนไปเลยนะสามปีหก ใช่สามปีหกแต่จริงๆแล้วที่อยู่ไม่ถึงรู้สึกเสียใจหมดอะไรแต่อยากแล้วก็ไม่รู้จะทำไงเราก็คิดว่าแฟนจะไปดูมั่งนะ แล้วเขาก็ไม่ไปเลยเขาไม่เคยไปเลยสามปีที่สามปีหกนี่เขาไม่เคยไปเยี่ยมฉันเลยนะ
ชีวิตหลังออกจากเรือนจำ
ตั้งใจว่าก็จะไปหาลูกพอเสร็จแล้วก็ไปเจออาก็แบบเขาก็ไม่ชอบใจตัดสินใจกลับมาหาแม่เลยดีกว่าก็เลยกลับมานี่ กลับมาก็พอดีมาเจอไอ้น้องชายมันโดนไอ้เนี่ยรถรถไอ้รถปิกอัพมันทับแล้วมันหักสามท่อนเลยเนี่ยแล้วนี้ก็เราก็เลยเออไปดูแลมันแล้วก็เลยนั่นนี่ก็เลยเออคิดยึดอาชีพเนี้ย ที่เก็บขยะเนี่ยก็เลยเก็บเรื่อยมาก็อยู่ที่เนี่ยตำรวจเขาไล่มาค่ะมาที่บ้านเขาก็ไปค้นเขาเจอฉันก็เลยต้องโดนไปเลยไปขึ้นศาลตัดสินเจ็ดปีหู
โอ้
เจ็ดปีตายแล้วฉั
แล้วตัวเขาโดนด้วยไหม
นก็มา ตัวเขาไม่โดนตัวเขาโดนที่ไหนแล้วเขาไม่โดนเขาหนีไปเลย
อ้าว
อ้อ
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum ดูป้าหมวยยังแข็งแรงอยู่เลย
เออเจ็ดสิบสาม
มีโรคบ้างไหมครับ
ความดันไขมันเบาหวานแล้วก็ เป็นไอ้นี่เป็นอะไรอ่ะกะกะเกาอ่ะเป็นเกาเนี่ยจนมือเสียอะไรเห็นไหมเนี่ยนิ้วเนื้อเสียหมดแล้วเนี่ยนิ้วเสียหมดแล้วเพราะว่า แบบมัวแต่มั่วอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ดูแลตัวเองพูดง่ายๆแบบเนี้ยนิ้วเสียหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยมันจะไปก็ไปจะตายก็คือตายแล้วไม่ได้ว่าหรอกตอนเนี้ยหมดอะไรตายอยากแล้วไปอะไรนั่งหนาดิ้นรนลูกเต้าเขาก็ไม่ได้มาคิดอะไรเพราะอาเขาไม่อยากจะให้มามั่วกับเรา
เรื่องนี้ไม่ต้องถาม เพราะเธอขอแค่
แต่นี่ฉันไม่ค่อยมีนะนี่ฉันมีไม่กี่ตังค์จริงๆนี่ฉันมีแค่ห้าหกร้อยคิดว่าแต่ตอนนี้อยากได้เงินก้อนคือ อยากจะไปพื้นข้างล่างมันหมดแล้ว ปวกมันกินอยากจะได้เงินก้อนที่ไปดิ้นรนให้เขานั่นเนี่ยก็อยากได้มาทำบ้านสักน้อยไปหยิบยืมใครก็จะให้ฉันล่ะจะอาชีพอะไรก็ไม่มีใช่ไหม แต่นี่นะมันมีไม่กี่ตังค์หรอกจริงๆอ่ะถ้าจริงๆแล้วอ่ะฉันไปมานะมานะหาฉันก็ใช้ก็หมดแล้ว
บอกพูดตรงดิ
นะ
พูดพูดตรงเลย
ตรงๆดีนะโอ้แล้วแกไม่กลัวผุไปเหรอเนี่ย
อืม
ผลุไปหลุดเลยนะ
อ่าอันนี้แบบสบายสบาย
อ๋อแต่ว่าหนูว่ามีคำถามเยอะเลยช่วงที่แบบต้องไปติดคุกแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรขอเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นก่อน
อืม เออ อ่า เริ่ม เอาแฟนคนแรกเลยแล้วกัน
ค่ะ ใช่ไปเจอแฟนคนแรกที่เขาทำงานอะไรนะคะที่ต้องตามตาม
ครับ
อ๋อตอนนั้นก็เป็นรปภค่ะ
ไปอยู่กับเขาที่แปดริ้ว อ๋อเขาเป็นรปภ ตอนนั้นทำไมถึงไปชอบเขาคะ
ค่ะ แล้วแบบว่าใกล้ชิดกันเงี้ยค่ะทำงานก็พึ่งเขามั่งอะค่ะเขาเปิดประตูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปเจอกันที่กรุงเทพก่อน
ใช่กรุงเทพใช่แต่อยู่ที่แปดริ้วค่ะ
แล้วก็ไปอยู่ที่แปดริ้วอ๋อครับ
แต่อยู่ด้วยกันไม่นานเขาก็เสียชีวิต
เพราะ เพราะว่าเขากินเหล้าแต่เขาไม่กินเหล้าก็เขาก็ไม่เสียชีวิตหรอก
อ๋อเห
ไม่เขากิน
เพราะว่า
รอเออนั่นน่ะ
หนักขนาดนั้นเลยเหรอ
เขากินหนักเขากิน
สิ
เหรอ
เหล้าขาวอะค่ะ
เหรอครับ
โอ
เหล้าขาวกินหนักมาก
กิน้กินกิน วัน วันไหนวันหยุดวันธรรมดา
เขาจะกินถ้ามีพวกมีพ้องเนี่ยเขาเป็นคนแต่ตอนหลังนี่ก็ไปทำไอ้พวกนี้เหมางานเล็กๆน้อยๆต่อเติมเงี้ยค่ะเขาไปเจอพวกเจออะไรเขามีเงินเขาก็กินอยู่นั่นนะคะ
มีเงินไม่ได้
ทุกวันไหมคะ
เกือบค่ะแต่ไม่ทุกวันหรอก
เกือบทุกวัน
อ๋อแล้วเขา
เริ่มเริ่มกินกี่โมง
เกือบถ้าเขามีเงินเมื่อไหร่เขาต้องกิน
เริ่มกินกี่เริ่มเริ่มกินกี่โมง
เขาก็เริ่มกินตั้งแต่เขาทำงานนะเขาทำงานเขาอยู่บนขื่อค่ะแล้วก็ให้ลูกน้องอ่ะชี้ให้ลูกน้องทำงานเขาก็จะอยู่บนขื่อกินเหล้า
กี่โมง
กินทั้งวันเลยเหรอ
เขากินประจำเขาไม่เคยกิน
กิน ต้องขึ้นไปกินบนข้างบนด้วย
บนขื่อเลยเขากินอยู่บนขื่อ
กินข้างล่างไม่ได้เหรอ
ไม่รู้เขาจะอยู่ข้างบนแล้วก็ดูงาน
เหรอ
วิวดีวิ
ด้วย
เริ่มเริ่มกี่โมงตอนกินเนี่ย
วดี
ตอนกินเขาก็กินตั้งแต่เช้าอะค่ะบางทีรุ่งอีกวันหนึ่งเลยเขากินแต่ก็มีเงินนะ
โอ้ ทุกวัน
ใช่ทุกวันเขาจะ
โอ
ทั้งวันทั้งคืน
กิน้ทุกวัน ใช่เขาจะกินแบบนั้นแล้วเขาไม่กิน
เขาเขาเสียด้วยโรคอะไรคะ
ก็แบบไม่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 หมอเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้บอกปวดไอ้ไอ้นี่นะคะตับผงตับแข็งก็ไม่บอก
อืม
แต่ว่าเขากินเหล้ามากแล้วเขาไม่กินข้าวอ่ะเขาไปนอนโรงพยาบาล
อืม ครับ
พวกเป็นเลือดเหรอ
นอนโรงพยาบาลหมอเขาก็ใส่ระโยงระยางเลยเขาก็ดิ้นรนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
พอไม่ช้าเขาก็เสียค่ะ
เสียอายุเท่าไหร่
อายุเขาราวๆเจ็ดสิบเอ็ดได้ค่ะตอนนี้
โอ
ไม่ไม่
้
ไม่ไม่ตอนนั้นตอนที่เสีย
เสียตอนตอนที่เขาเสีย
เขาเสียนั้นประมาณเท่าไหร่ไม่จำไม่ได้แล้วค่ะ
ชีวิต
อยู่กันได้นานไหม
แต่ นานค่ะอยู่กันนาน
อยู่กันนานนะครับ
ค่ะอยู่กัน
อืมแต่ตอนนั้นก็คือมีลูกด้วยกันแล้วสองคน
ลูกชายแฝดด้วย
โอ
อืม้
ลูกชายแฝด
ครับ
เป็นแฝดเนาะ
ค่ะแฝดแต่ตอนนี้อยู่กับอาค่ะแบบว่า
ตอนนี้ลูกชายอายุเท่าไหร่
แล้วตอนนี้ลูกอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ลูกตอนนี้เกือบสี่สิบแล้วค่ะ
อืม
อ๋อ
โตมากแล้วมีครอบครัวมีอะไรกันหมดแล้วเนาะ
เขามีครอบครัวแล้วค่ะเขา
ครับ
เออแต่ตอนนั้นหลังจากที่สามีคนแรกเสียปุ๊บเราก็ยังอาศัยอยู่ที่บ้านเขาอยู่
มีแล้ว แต่ ค่ะแล้วตอนนี้
ที่บอกว่ากับอยู่กับอาอยู่กับอะไรเขาใช่ไหมคะแต่ว่า
ค่ะ อ่าใช่ แล้วตอนนี้แบบอาเขาก็อยากได้ลูกชายอะค่ะเขามีแต่ลูกผู้หญิงสองคนแต่เขาก็แบบนั้นเขาก็เลยขอแล้วก็เลยเออให้ก็ให้ก็ไป
อ๋อ
ลูกแฝดเราเหรอฮะ
เถอะ ใช่
ขอไป
ให้ไป
เขา
เลี้ยง
แฝดเลย
ก็อยากจะได้ไปเลี้ยงอะเพราะเรา
ขอไปเลี้ยงเป็นลูก
ครับ
ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเขาก็เลยขอไปเลี้ยงก็เ
ครับ
แฝดเหมือนกันแฝดเหมือนกันไหม
อาก็เลย เหมือนค่ะเหมือนถ้าพูดถึงคนไม่ใกล้ชิดไม่รู้ว่าคนไหนชื่อโอ๊ตคนไหนชื่ออาร์ต
อืม อืม
ฉันนะใกล้ชิดฉันรู้
อืม
อืม
และ
ลูกๆที่มีครอบครัวเขาได้ส่งเสียเราเลี้ยงดูเราบ้างไหมครับมี
เป็นทั้งคู่เลย แฝดน่ะ
ไม่ค่ะเพราะว่าฉันพอฉันมาอยู่กรุงเทพอาเขาก็บอกว่าโอ๊ยหมวยอะมันไม่ใช่คนดูดายมันไม่ลำบากหรอกก็ไม่เคยมาอะไรแล้วก็ไม่แล้วเขามาโกรธตอนฉันมามีแฟนใหม่
อืม มาอยู่นานไหมที่กรุงเทพเนี่ยถึงเจอแฟนใหม่นะ
นานค่ะอยู่นาน
นะครับ
อ๋อ
ถึงได้มีแฟน
ตอนนั้นประมาณอายุเท่าไหร่ที่มามีแฟนใหม่ครับ
ก็สักประมาณสี่สี่สิบกว่าแล้วค่ะ
สี่สิบกว่า
อ๋อสี่สิบกว่าแล้วแล้วมีแฟนใหม่แล้วแฟนคนที่สองนี่เจอกันได้ยังไงคะ
ค่ะ สี่สิบกว่าแล้วค่ะ สมัยก่อนนี่เราโตมาด้วยกันค่ะแบบว่าเราอยู่บางซื่อใช่
เป็นเพื่อนบ้าน
ที่บางซื่อด้วยกัน
เป็นเพื่อนบ้านกันใช่แล้ว
อืม
อืม
ตอนหลังนี่มากลับกลับมาเจอกับเขาอีกแล้วนี้แบบพอดีเมียเขาเสียน่ะ
อืม ครับ
อืม
เมียเขาเสียแล้วก็เลยเออ
เราก็สามี
เห็นใจใช่
ก็มาเจอเลยมาเจอคุณ
เสียเหมือนกัน
ใช่
ป้า
ปรับทุกข์กันเข้าใจกันก็เลยโอ้
ก็เลยไม่ ใช่ก็คุยกันนะแบบคนเก่าอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
คุยกันไปคุยมา
ก็เลยถูกใจ
ก็เลยอยู่ด้วยกัน
ใช่ก็เลย
ครับ
อืม
อยู่ด้วยกันแต่ไม่เคยคิดว่าเขาจะมา ค้ายาเขาไม่ได้เคยเขาไม่เคย ไม่เคยบอกฉันเลยฉันก็ไม่เช้ามืดเนี่ยเขาออกแล้ว
อ่า
ขับตุ๊กตุ๊กตอนนั้นวันละร้อยหกสิบมันตุ๊กตุ๊กเขาก็ไม่เคยมาบอกฉันว่าเขาค้ายงค้ายาเขาไม่เคยพูดนะ
ครับ
อ๋อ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 
ฉันก็ไม่รู้ฉันก็อยู่บ้านสิจ๊ะ
แต่เขาแบบฟู่ฟ้าไหมใช้เงินมีเงินใช้แบบเยอะๆอย่างนี้ไหมคะ
ก็ไม่เห็นมีก็เห็นธรรมดาก็มาให้ฉันเนี่ยสองร้อยร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวัน
อื
มาให้ฉันทุกวันเกือบทุกวันนะคะ
ม
ครับ
ส่วนน้อยบางวันเขาบอกว่าบางทีเขาคงจะไปเล่นนะเขาบอกไม่มีนะค่ารถยังติดอ่ะฉันก็ไม่ว่าไหม
อืม อืม
ฉันก็พอจะมีเงินเก่ามาก
แล้ววันวันที่โดนจับได้เป็นไงครับวันนั้น
ร้อยสาม
อืม
เขาเขาตำรวจเขาไล่มาค่ะไล่ตอนนี้เขามาที่บ้านตำรวจเขาบอก
ไล่ใคร
ไล่แฟนนะคะเขาไล่แฟน
ครับ
ไล่จับมา
มาคนที่สุดไม่ใช่แฟนเขาไล่จับมาคนที่สุดแฟนไปที่
แฟนก็วิ่งเข้ามากับบ้าน
ใช่มาบ้านแต่ของอะเขาอยู่ที่บ้าน
ครับ
โอ
อยู่สัก้ประมาณ
ตำรวจเข้ามาปุ๊บ
ใช่อยู่สักประมาณ เจ็ดสิบกว่าเมตรถึงหรือเปล่า
อ่า
เจ็ดสิบกว่าเมตรแล้ว
ไม่รู้คิดว่า
ป้าหมวยไม่ไม่เจอทำความสะอาดบ้านเราไม่เห็นเหรอ
ไม่ก็เขาเพิ่งมาไว้ค่ะเขาวิ่งมาเราไม่รู้ไงเพราะเราไม่รู้
อ๋อคือสามีหนีตำรวจมาปุ๊บเอาของมาวางไว้ที่บ้านแล้วหนีไป
อ่าใช่ อ่าใช่
แล้วก็วิ่งหนี
ทีนี้
หนีไป
ต่อ
และ
เขาก็คงหนีต่อเทีย
อืม
และคนที่อยู่ที่บ้านคือเรา
ฉันไม่รู้ตอนนี้ ใช่อยู่
ตำรวจมาถึงปุ๊บเจอของกลางเลย
อ่า ยังไม่เจอเขามาค้นเขาบอกเนี่ยมาจับคนเขาว่างี้เขาบอกมาจับคนอะไรแล้วเขาบอกอ้าวคนหนีมาเนี่ยเขาก็ไปค้นเขาเจอฉันก็เลยต้องโดนไปเลย
แล้วตัวเขาโดนด้วยไหม
ฉันก็มา ตัวเขาไม่โดนตัวเขาโดนที่ไหนแล้วเขาไม่โดนเขาหนีไปเลย
อ้าว
อ้าว
เออ
แล้วเราเรา
เขาหนีไปเลย
กลายเป็นเราโดนแทน
ใช่กลายเป็นเราโดนแทนแต่นี้
เอ๊ะงงนะเนี่ย
สรุปแล้วไปขึ้นศาลไปอะไรฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงฉันไม่เข้าใจฉันก็บอกเสร็จแล้วเขาบอกว่าตัดสินเจ็ดปีหู
ครับ โอ้
เจ็ดปีตายแล้ว
แล้วเขาไปขึ้นศาลกับเราด้วยไหม
เสร็จแล้ว ไม่เขาไม่เคยโผล่มาฉันเห็นเลยเ
เขาหายไปเลยเหรอ
เหรอ
ขาหายไปเลยเขาไม่เคยมาเยี่ยมฉัน
เออ
ตอนนี้ฉันก็
แพะรับบาป
โอ้ตายแล้วเจ็ดปีเสร็จแล้วเขาบอกในเมื่อสอบประวัติและอะไรไม่เคยไม่เคยต้องโทษไม่เคยอะไรลดเหลือกึ่งหนึ่ง
ครับ อืม
สามปีหกโกรธค่ะโกรธมากๆเลยกะออกมาเนี่ยกะจะฆ่าเขาเลยใจนะแต่ว่า
อืม
นึกแล้วไม่เอาอะเนาะมันก็อย่างว่าละมาก็ติดคุกเองน่ากลัวถ้าไปนั่นมันนะนะแล้วมาก็ไม่เจอเขาด้วยก็เลยเออไม่เป็นไรก็คิดว่าตัดสินใจแล้วไม่เอาแล้วก็อยู่ไปอย่างเงี้ยวันๆดีกว่าดีกว่าไปทำถ้าทำเขาฉันก็อย่างว่าติดคุกอีกแต่บางคนก็พูดเพื่อนฝูงว่าโอ๊ยแกต้องกลับมาแน่ๆเลยแกมีความแค้นแต่ฉันคิดว่าเออมาแล้วมาอยู่ข้างนอกแล้วมันสบายไปกลับเข้ามาทำไมวะไม่กลับแล้วที่ไม่กลับก็เลยไม่กลับ พอเขาบอกว่าอ้าวนอนลงไปเนี่ยต้องได้ร้อยยี่สิบคนสลับกันเนี่ยปันปานถ้า
ฟันปลา
อ่า
ใครลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำนะตอนที่เราก้าวขาจะไปเหยียบเนื้อค่ะบางคนมันก็ถีบอ่ะ
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด สามสาม
ทีเด็ดลูกหนี้ สามปีหกเดือนอ่า
สามปีหกเดือน
แต่จริงๆอ่ะฉันติดไม่ถึงเพราะว่าฉันเข้าอยู่ในคุกฉันจะไม่ยุ่งกับใครเลยเขาให้ฉันทำงานฉันก็ทำไป
อืม
ให้ทำอะไรก็ฉันก็ทำไป
ก็เลยได้ลดโทษเร็วหน่อย
เออลดได้ฉันลดมาเกือบหกเดือนแต่
อืม อืม
แต่กลายเป็น
ธรรมดาฉันสอบฉันฉันก็ไม่รู้หนังสือแม่มุกขอเถอะค่ะเพราะว่าฉันไม่รู้หนังสือจริงๆฉันมาท่องไม่ได้ค่ะแม่มุกบอกเออกูให้มึงผ่านเขาว่างี้ก็ผ่านมาตกลงฉันได้ชั้นชั้นดีไม่ได้ชั้นเยี่ยมถ้าชั้นเยี่ยมมาหกเดือนสบายๆเลยแต่ฉันได้แค่แค่ชั้นดีแต่ฉันก็หลุดมาค่ะ
อืม อืม ครับ อืม
ฉันน่ะโดนประจำกระบองเนี่ยเพราะอะไรเพื่อนฝูงก็บอกอุ้ยหมวยจะเป็นอะไรบอกว่าฉันไม่ได้ยินบอกกันสิไม่ใช่แท้แต่ไม่ใช่ไม่ได้ยินนับไม่เป็นเรื่องของเรื่องนับไม่เป็นเขาบอกว่า แปดสิบเก้ามันก็ต้องไปเก้าสิบ เราก็บอกแปดสิบอะไรอย่างเงี้ย ไปเรียกเพื่อนน่ะแต่เอามาให้หมดแล้วเอามาให้หมดออกมาเรียงแถวกระบองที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 ทุกทีเลยป้าทุกทีเลยทุกทีแม่เนี่ยทุกทีเลยมันไม่ได้ยินน่ะไม่ไม่บอกให้ได้ยินล่ะ แต่จริงๆเราไม่รู้เรื่องเพราะตอนหลังๆเนี่ยฉันได้อยู่ที่เนี่ยฉันถึงว่าไปเรียนนับเรียนอะไรฉันถึงเข้าใจอ่ะฉันไปเรียนอยู่ตั้งเท่าไหร่หกเดือนได้ไปเรียนแต่ไม่มีเวลาแค่ไปเรียนที่นั่นก็ได้แค่ชั่วโมงเดียวอย่างเงี้ยชั่วโมงเราก็ยังไม่ทันจะรู้เรื่องแบบเรายังไม่เข้าใจอ่ะว่ามันยังไงยังไงใช่ไหมถ้าเราเข้าใจเราก็จะเออเราไม่ค่อยเข้าใจอ่ะเข้าไปในห้องให้หมดเข้าไปทีละคนเข้าไปเข้าไปแล้วตอนนี้นับออกมาใหม่อ่ะบอกเฮ้ย ให้ขอออกก่อนนะขอออกก่อนเดี๋ยวนะอ่าคนแรกอย่างนี้เราขอออกก่อนมันก็ยอมอ่ะนะเพราะว่าไม่ไม่ยอมพวกมันก็โดนด้วยอ่ะ
ตกลงติดเท่าไหร่
ติดจริงๆ
ติดแค่สามปีกว่าๆสามปีไม่ถึงไม่ถึงไม่ไม่ถึงเดือนด้วย
สามปี
โอ
สาม้ปีไม่
จากไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยนะโดยสาม
ใช
ไม่
่
ปี
เออแต่ว่าเราติดคุกด้วยที่เราไม่ใช่ความผิดของ
ไม่น่า
ใช่แต่ก็
เรานะ
เราก็คิดว่ายังไงแฟนก็ต้องไม่ไม่เคยไปเลยค่ะ
อยู่ อยู่ข้างในลำบากไหม
อยู่ข้างในจริงๆถ้าพูดถึงเราไม่ยุ่งกับใครจะไม่ลำบากเลยนะสบาย
อืม
แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่นอนอะนะแบบว่า แบบว่าห้องแค่เนี้ยร้อยยี่สิบไม่ถึงขนาดนี้เล็กกว่านี่แต่ของฉันอยู่กับคุณสริกรตอนนี้แบบว่าพอเขาบอกว่าอ้าวนอน
ครับ
ลงไปเนี่ยต้องได้ร้อยยี่สิบคนสามแบบว่าคล้ายๆสลับกันเนี่ยปันปานถ้า
ขวัญปลา
อ่า
ใครลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำนะ
ที่หายเลย
ที่ไม่ที่หายหายเองเพราะว่าตอนที่เราก้าวขาจะไปเหยียบเนื้อก็บางคนมันก็ถีบอ่ะโอ้ก็เจ็บอ่ะมันเหยียบเราก็ไม่รู้จะไปไปทางไหนนะเต็มไปหมดเลยที่คนแน่นมากๆ
เออ เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงเสียแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนรายการช่องสามและแฟนรายการทีเด็ดลูกหนี้ครับ นี่คือเทปพิเศษที่ถูกจัดทำขึ้นมาในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ครับ เป็นการคืนกำไรและเป็นการขอบคุณลูกค้าช่องสามและแฟนรายการทีเด็ดลูกหนี้ครับ วันนี้ขออนุญาตครับ ผมมาในนามของโรงงานและก็บริษัทครับโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชน มหาชนแปลว่าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นั้นมั่นใจถึงคุณภาพของสินค้าได้ วันนี้ผมขออนุญาตหยิบงาดำแบรนด์ลิสเน็ตมาฝาก จุดเด่นของงาดำตัวนี้คือ หนึ่ง ออกจากโรงงานมหาชนครับในนามของบริษัทและโรงงานโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชน สอง งาดำตัวนี้ครับมีดาราหลายคนร่วมรับประทานครับตามที่เห็นบนหน้าจอ และความพิเศษของงาดำอย่างที่สามครับตัวนี้มีส่วนผสมของ ยู ซี ทู หรือว่าชื่อเต็มคือคอลลาเจน type ทู ปกติเจอเฉพาะในคอลลาเจนแต่วันนี้เรามาผสมไว้ในงาดำแบรนด์ลิสเน็ตเรียบร้อยครับหนึ่งกล่องสามสิบแคปซูลครับรับประทานได้หนึ่งเดือนราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทสองกล่องอย่างต่ำนะครับราคาเกือบ หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่วันนี้เป็นโปรปีใหม่และเป็นเทปพิเศษวันนี้ครับสองกล่องผมลดเหลือแค่ หนึ่งพัน บาทและพิเศษนะครับเป็นการร่วมเฉลิมฉลองโปรปีใหม่ครับในงบพันหนึ่งครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มครับผมให้งาดำเพิ่มอีกหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องสี่กล่องเป็นทั้งหมดหกกล่องรับประทานได้หกเดือนและพิเศษครับเรามีของแถมจากโรงงานในงบพันหนึ่งเนาะไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มครับให้ดูราคาคอลลาเจนกระป๋องทองตาโดนัทครับปกติหนึ่งกระป๋องราคาที่เห็นบนหน้าจอครับหกร้อยยี่สิบเก้าบาทวันนี้ให้พิเศษไปสองกระป๋องเอาไปฟรีครับหมดหน้าจอจ่ายแค่พันเดียวและวันนี้เราบริการส่งฟรีเงื่อนไขในการส่งฟรีครับเราขออนุญาตเก็บกระป๋องไว้ที่โรงงานเวลาคุณเปิดกระป๋องมาจะเป็นถุงใหญ่ๆลักษณะแบบนี้อยู่ในกระป๋องเรียบร้อยนะครับแปดชิ้นนี้กินรวมได้ประมาณแปดเดือนจ่ายแค่พันเดียวและเราบริการส่งฟรีใครสนใจเบอร์อยู่ตรงนี้ครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับไปดูโปรรอบที่หนึ่งพร้อมกันทั่วประเทศครับย้ำผู้ชมครับหมดหน้าจอให้จำง่ายๆว่าจ่ายแค่พันเดียวครับงาดำหกกล่องคอลลาเจนอีกสองถุงใหญ่หมดหน้าจอแปดชิ้นรับประทานแยกได้ถึงแปดเดือนใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำนะหมดหน้าจอไม่ต้องคิดอะไรมากครับคุณจ่ายพันเดียวครับได้งาดำทั้งหมดหกกล่องได้คอลลาเจนอีกสองถุงใหญ่หมดหน้าจอแปดชิ้นรับประทานได้แปดเดือนเต็มๆนะครับใครสนใจย้ำเบอร์ครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับใครจดเบอร์ไม่ทันทีมงานค้างบาร์เบอร์ตรงนี้เนาะศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับวันนี้งาดำหกกล่องให้คอลลาเจนอีกสองถุงใหญ่ซึ่งปกตินะครับหนึ่งถุงหรือหนึ่งกระป๋องขอราคาขึ้นมาอีกหนึ่งรอบครับหกร้อยยี่สิบเก้าบาทวันนี้ขออนุญาตเก็บกระป๋องไว้ที่โรงงานเพราะเราบริการส่งฟรีครับแปดชิ้นนี้ยืนยันว่าจ่ายแค่พันเดียวเท่านั้นเองไปดูโปรรอบที่สองพร้อมกันทั่วประเทศครับย้ำท่านผู้ชมแบบนี้ครับในงบ หนึ่งพัน บาทคุณได้งาดำหกคอลลาเจนอีกสองถุงใหญ่ใครสนใจโทรครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดและวันนี้ใครเบิ้ลสองชุดเรามีของแถมย้ำเบอร์ครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ครับ
ป้าหมวยเนี่ยก็พยายามทำงานแล้วก็ประคับประคองมาจนถึงขนาดนี้ได้โดยที่ไม่มีหนี้เนี่ยก็ถือว่าเก่งมากนะครับ
ก็ถือว่าชีวิตโชคดีตอนนี้ หนี้ก็ไม่มีแล้วก็ดูวิธีคิดวิธีใช้ชีวิตของป้าหมวยก็ก็ ไม่เดือดร้อน
ยังไงก็แล้วแต่ขอให้ความฝันเป็นจริงก็แล้วกันในวันนี้
จริงเหรอขอบคุณค่ะ